ครับสวัสดีครับเครื่อง Honda ครับสวัสดีครับ ไม่เยี่ยม บ้านลมนะครับ ใหม่พร้อมเล่นนะครับ นี่ครับอุปกรณ์เรามีเครื่อง Honda ให้ครับ ข้างบนครับปลาฉลามนะครับ นี่ครับ มีลอกให้มีคานให้พร้อมยกพร้อมเล่นนะครับ ครับ บินเทนครับบินเทน ในปลาฉลามนะครับ ตัวใหญ่ครับ สิบสอง สิบสี่เมตรโอ้มันเนี่ยประมาณสิบสี่เมตรสิบสองเมตรใหม่เอี่ยมครับสีสดใสอยู่เลยครับ อ้าวมาดูข้างในกัน นะครับข้างใน อันนี้ใบมะขามตกใส่ ช้าง นะครับ นะครับ ในครับ สมราคาครับสมราคา สวยนะครับ ใหม่ ลายังไม่ขึ้นนะครับนี่ไม่มีลาครับ สวยครับข้างใน ตุ๊กตาเพียบ สวยครับสมราคา ถูกสุดนะครับซื้อใหม่ๆสองแสนสามครับอันนี้ แต่เราขายอยู่สามหมื่นเจ็ดนะครับ